สวัสดีครับท่านผู้ฟังรายการวิทยุของสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยนเรศวร หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อรรถกรทองทาครับ วันนี้ ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับการประยุกต์ใช้แสงธรรมชาตินะครับ ร่วมกับภายในอาคารบ้านเรือนของเรานะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าจริงๆแล้วนะครับว่าในบ้านของเราเนี่ย เอ๊ะ ทำไม บ้านบางหลังเนี่ย ถึงมีการใช้พลังงานที่สูง บางหลังมีการใช้ พลังงาน ค่อนข้างต่ำ ขณะที่เราอยู่ภายในบ้านเหมือนกัน หรืออยู่ภายในสำนักงานเหมือนกัน อาจารย์ก็จะมาเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วนะครับ ในอดีตเนี่ย มันก็จะมีการใช้พลังงานประมาณสมมติว่าถ้าอาจารย์เทียบในสัดส่วนของภาคต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นภาคอาคาร ภาคอุตสาหกรรม ภาคการขนส่ง และก็ภาคอื่นๆ ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราจะเห็นว่าในภาคอาคารของเราเนี่ยจะมีการใช้พลังงานถึงประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ และเมื่อปี สองพันสิบ ก็คือปีคริสต์ศักราช สองพันสิบ มีการใช้พลังงานเพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และมีการคาดการณ์และการทำนายนะครับ ก็คือมีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นไปถึง แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าสิบ ซึ่งก็คืออีก สามสิบ ปีข้างหน้า การใช้พลังงานของเราเมื่อเทียบกับปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เพิ่มขึ้นอีก แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ปัญหาที่เราเจอตรงนี้ครับ ก็คือว่าเนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยเราสามารถสังเกตนะว่าบ้านเมืองของเราเนี่ยมีการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นด้านต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ อุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็ เราก็จะสังเกตว่าผู้คนเนี่ยประชาชนโดยทั่วไปเนี่ยครับ เราก็จะมีความ ต้องการความสะดวกสบายมากขึ้น และต้องการคุณภาพชีวิตที่มากขึ้น อย่างเช่นคุณภาพชีวิตที่ดีก็คือว่าถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเราร้อนเราก็จะเปิดพัดลม แต่ปัจจุบันเนี่ยครับ ถ้า ถ้าเราสังเกตนะว่า เอ๊ะ ปัจจุบันถ้าเราร้อนตอนนี้เราก็พอจะพอมีเขาเรียกว่ามี มีเงินเนาะ ส่วนใหญ่เราสามารถเข้าถึง การซื้อหรือการติดตั้งเครื่องปรับอากาศได้ อันนี้ก็คือมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการใช้พลังงานที่มีผลต่อแนวโน้มการเพิ่มขึ้นในอนาคตครับ และอีกส่วนหนึ่งครับ การใช้พลังงานในอาคารของเราเนี่ย เราจะสังเกตเห็นว่าส่วนหนึ่งหลักๆเนี่ยมาจากเครื่องปรับอากาศ แต่อีกส่วนหนึ่งครับ ก็จะมาจาก ในเครื่องในเรื่องของระบบการส่องสว่าง ก็คือประมาณเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวในอาคารนะครับ ก็คือจะมาจากการระบบการส่องสว่างภายในอาคาร เราสามารถสังเกตเนาะ เอ๊ะ ถ้าเราเดินทางไปไหนเนี่ย ถ้าเป็น ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับ บ้านมันก็จะเป็นลักษณะแบบสมัยโบราณหน่อยเนาะ ถ้า ถ้าเราสังเกตบ้านแบบปัจจุบันกับแบบ แบบ อดีตนะครับ ถ้าในแบบปัจจุบันเนี่ยเราสาเราสังเกตครับหลายๆอาคารนะครับ เราจะเห็นว่าเฮ้ยเริ่มมีการประยุกต์นะครับ เอาแสงธรรมชาติเนี่ยเอามาใช้งานร่วมกับ ภายในอาคารของเรา และก็สามารถที่จะลดการใช้พลังงานก็คืออย่างเช่น ใช้ ในพวกหลอดฟลูออเรสเซนต์เมื่อก่อนเนาะตอนนี้ก็คือมีการพัฒนานะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนมาใช้เกี่ยวกับหลอด แอล อี ดี นะครับ ก็คือสามารถที่จะลด การใช้พลังงานแต่ว่าค่าความสว่างของของตัวหลอดไฟก็ยังคงประสิทธิภาพให้ผ่านตามเกณฑ์มาตรฐานนะครับ ก่อนอื่นที่อาจารย์พูดไปเมื่อกี้เนาะเกี่ยวกับอาคารต่างๆเนี่ยมีรูปร่างที่ เขาเรียกว่ามีรูปร่างไปตามยุคสมัยต่างๆ ตอนนี้ก็คือเราเห็นเนาะเทรนด์ของอาอาคารในแบบโมเดิร์นก็จะเข้ามาแล้วนะครับ อาคารพวกนี้นะเราสังเกตว่า จะเริ่มมีการดีไซน์ออกแบบในลักษณะของการให้แสงเข้ามา ต้องเข้ามาแล้วก็อาศัยการใช้งานแสง แต่เขาก็ต้องมีการออกแบบว่า เมื่อเราใช้แสงสว่างเข้ามาในอาคารของเราครับ เราจะต้องทำยังไงไม่ให้ความร้อนเข้ามาในอาคารของเราด้วย อันนี้ก็คือเป็นเป็นอะไรที่มีความน่าสนใจเหมือนกันที่อาจารย์คิดว่าเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจคือเราอยากใช้อะไรที่เป็นประโยชน์จากจากธรรมชาติหนึ่งก็คือธรรมชาติที่เราเห็นเนาะอย่างเช่นแสงธรรมชาติ ไม่ว่าจะมาจากแสงแดด พวกนี้นะครับก็คือต้นทุนเราก็ไม่ต้องเสีย แล้วก็ที่สำคัญครับมันเป็นแสงที่มันมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของพวกเราเป็นอย่างมากนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เหมือนที่อาจารย์บอกว่าเฮ้ย เราต้องการใช้แสงแต่แสงเนี่ยมันจะมีความร้อนอยู่ ความร้อนในที่นี้ครับเราจะต้องหาวิธีที่จะ ลดความร้อนเข้าสู่ภายในอาคารของเราโดยปกติเนาะเอ๊บ้านเรือนของเราเนี่ยโดยปกติอะเราจะเอาแสงเข้ามาได้ยังไง นักดีไซน์นักออกแบบต่างๆนะครับเขาก็จะออกแบบอย่างเช่นเราก็จะมีการติดตั้งกระจกนะครับกระจกเนาะหรือว่ามีหน้าต่างเพื่อที่จะให้แสงผ่านทะลุออกมาได้ หน้าต่างก็จะมีหลายชนิดบางคนก็เป็นแบบแบบไม้เนาะบ้านบางคนก็คือแบบโป่งโป่งราบนะครับโป่งโป่งโป่งนะครับเขาก็จะเปิดหน้าต่างเพื่อรับแสงหรือต้องการให้อากาศระบายก็สามารถช่วยในเรื่องของการใช้แสงสว่างจากธรรมชาติ แล้วก็ลดการใช้พลังงานในอาคาร และเขาก็ยังช่วยลดในเรื่องของ อ่าการสะสมความร้อนก็คือพอเปิดหน้าต่างมันก็จะมีการไหลเวียนและการระบายอากาศไปในส่วนหนึ่งนะครับ แต่สิ่งที่เรามาโฟกัสกันเนาะก็คือว่าเราจะทำยังไงครับ เราจะสามารถลดการใช้พลังงานลงจากระบบแสงสว่าง แสงสว่างเนี่ยครับมันสามารถออกแบบยังไงบ้าง อย่างเช่น ถ้าเราเห็นโดยทั่วๆไปอะครับเราก็จะเห็นส่วนหนึ่งเนาะก็จะมีการใช้ถ้าเป็นหน้าต่างเนี่ยเราก็จะได้รับแสงสว่างในบริเวณใกล้ๆหน้าต่าง แต่มันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเป็นบริเวณที่พื้นที่เนาะที่มันอยู่ห่างไกลจากหน้าต่าง หรือพื้นที่ที่มันอยู่ในลึกๆอะครับหรือ หรือบริเวณที่ที่ ที่เป็นห้องเฉพาะเข้าไปที่ไม่ติดกับหน้าต่างที่มันติดกับสภาพแวดล้อมโดยทั่วๆไปครับ ปัญหาในเรื่องของแสงสว่างที่จะเข้าถึงนะครับ มันก็จะเข้าถึงได้ยาก โดยปกติเนาะถ้าถ้าแบบคิดง่ายๆก็คือเราก็ติดหลอดไฟไปสิติดไฟ แต่ว่าปัญหาต่างๆเหล่านี้ครับ มันก็ทำให้เราเกิดการใช้พลังงานเพิ่มมากขึ้น แล้วมันก็มีอีกแนวคิดหนึ่งนะครับ อย่างเช่น บางที่บริเวณที่มันมีบริเวณที่ลึกๆอะครับเขาก็จะนิยมในเรื่องของการใช้พวก ท่อนำแสง ท่อนำแสงก็คือเขาก็จะมีการใช้ ติดตั้งอย่างเช่น มันก็จะมีทั้งในแนวดิ่ง แล้วก็ในแนวระนาบนะครับ แนวดิ่งก็คือมันก็จะมีข้อดีก็คือเผื่อใครเอาไปใช้กับบ้านชั้นที่ติดกับหลังคาหรือบ้านชั้นบนสุดแล้วก็สามารถใช้ในแนวดิ่งได้นะครับและแต่ว่าอีกแบบหนึ่งก็คือแบบแนวนอนเนาะเราก็สามารถใช้ ผสมกันระหว่างทั้งแนวดิ่งแล้วก็ปรับเข้าแนวนอนในชั้นแบบในชั้นที่มันไม่มันไม่ได้ไม่ใช่ชั้นที่ติดกับหลังคาโดยตรงนะครับแล้วก็สามารถทำให้แสงในแนวระนาบหรือแนวนอนนะครับ เข้าส่องสว่างเข้าไปในจุดที่ เราต้องการให้มันมีการส่องสว่างในบริเวณนั้นนะครับอย่างเช่นอาจารย์ยกตัวอย่างเลยว่าอย่างเช่นในมหาวิทยาลัยนเรศวรของเราเองนะครับเราก็มีการใช้ท่อนำแสงเหมือนกันอย่างเช่นในชั้นหกของห้องสมุดของมหาวิทยาลัยนะครับก็มีการติดตั้งท่อนำแสง และการติดตั้งตัวนี้ครับในในช่วงกลางวันเนี่ยมันก็สามารถบริเวณที่มีการติดตั้งเนี่ยแสงจากท่อนำแสงครับก็จะมีการส่องสว่างบริเวณพื้นที่ที่มีการใช้เนาะและสิ่งที่สำคัญนะครับก็คือถ้าพูดถึงในระยะยาวครับเราก็สามารถที่จะลดความต้องการการใช้พลังงานในเรื่องของแสงสว่างลงไปได้แต่คำถามเกิดขึ้นคือว่า เอ๊ะถ้าเราใช้เนี่ยแสงสว่างมันจะมีความ มันจะเพียงพอต่อการใช้งานของเราไหมตรงนี้นะครับก่อนอื่นก็คือเพียงพอหรือไม่เพียงพอก็คือจากที่อาจารย์ได้ศึกษามาส่วนหนึ่งนะครับก็คือมีการทดสอบในสภาวะอากาศจริงๆเนาะกับแสงแดดจริงๆนะครับแสงที่ตกกระทบกับพื้นที่ใช้งานพื้นที่ใช้งานก็คือว่าก็คือแล้วแต่ห้องเนาะอย่างเช่นถ้าเราทำงานในออฟฟิศนะครับพื้นที่ใช้งานของเราก็คือโต๊ะ เนาะอย่างเช่นถ้าเราอยู่บนบันไดเนาะถ้าเราอยู่บนอ่าอยู่บันไดหรืออยู่ในลิฟต์พื้นที่ใช้งานก็คือตัวพื้นอันนี้คือระยะใช้งานหรือตัวปุ่มกดลิฟต์อันนี้ครับสิ่งที่เราจะต้องดูครับมันก็จะมีค่ามาตรฐานของเราเหมือนกันอาจารย์ยกตัวอย่างอย่างเช่นว่าถ้าเราอยู่ในหอสมุดนะครับมันจะต้องมีค่ามาตรฐานของมันก็คือมาตรฐาน ซี ไอ อี เนาะอันเนี้ยหน่วยต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีค่าอย่างเช่นถ้าเราอยู่ในห้องสมุดนะครับค่ามาตรฐานความสว่างควรจะอยู่ที่ประมาณสามร้อยถึงเจ็ดร้อยห้าสิบลัก เอ้าทำไมมาตรฐานตรงเนี้ยเราจะรู้ได้ยังไงครับว่า มัน แบบท่อนำแสงหรือว่าแบบหน้าต่างของเราเนี่ยบางครั้ง มันมันจะอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน อาจารย์บอกก่อนเลยว่า มาตรฐานตรงนี้เขาก็จะดูว่า สภาพความส่องสว่างที่มันมีความเหมาะสมต่อการใช้งานของเรานะครับจะอยู่ในบริเวณตรงนี้ อย่างเช่นถ้าเราใช้แสงสว่างจากหน้าต่างโดยตรงเนี่ยอาจารย์บอกเลยว่ามันจะเป็นอันตรายต่อดวงตาของเรามาก เพราะว่ามันมีค่าความสว่างมากมากกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ ลักแน่ๆครับ เพราะฉะนั้นครับในบริเวณค่าตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เวลาที่เราจะเอามาใช้นอกเหนือจากหลอดไฟของเราแล้วนะครับ การที่เราสามารถเอาแสง ไม่ว่าจะเป็นจากหน้าต่างเนาะหรือจากท่อนำแสงเนี่ยเราก็สามารถที่จะลดการใช้พลังงานในระบบ ส่องสว่างของเราลงได้ สังสังเกตอย่างหนึ่งก็คือว่า เราเคยสังเกตไหมครับว่าถ้าเราอยู่หอสมุดหรืออยู่ในสำนักงานของเราเนี่ยเวลาเราทำงานนะครับหรือเราเขียนหนังสือเนี่ยเราจะไม่เห็นเงามือของเรานะครับนั่นแสดงว่าค่าความสว่างส่องสว่างตรงนี้ครับก็คืออยู่ในเกณฑ์มาตรฐานก็คือสามารถที่จะไม่มีผลกระทบ ต่อ ดวงตาของเรามากแต่ถ้าขณะที่เรากลับบ้านครับบางครั้งเราสามารถสังเกตดูว่าเวลาในตอนกลางคืนเราเปิดโคมไฟหรือว่าไฟในบ้านของเราเนี่ยเราอาจจะติดตั้งบางพื้นที่เนาะถ้าบ้านใครไม่ได้แบบติดตั้งตามมาตรฐานจริงๆเนี่ย เราเราสังเกตเห็นว่าเวลาเรานั่งทำงานหรือเราอ่านหนังสือครับเราจะเกิดเงาหรือทิศทางเวลาเราเขียนนะครับมันก็จะมีเงามือของเราอยู่นั่นแสดงว่าเป็นตัวบ่งบอกได้เลยครับว่าค่าความสว่าง หรือปริมาณของแสงที่เราใช้ณตอนนั้นครับไม่เพียงพอต่อการทำงานของเรา เพราะตรงนี้ครับเป็นส่วนที่สำคัญมากเพราะว่ามันจะมีผลกระทบต่อดวงตาของเรานะครับและอาจารย์ก็อยากจะ บอกพวกเราว่าอันนี้เป็นส่วนสำคัญมากนะครับอย่างเช่นในในในปัจจุบันเนาะการที่เราจะนำแสงเอามาใช้เนี่ยเราเรา ถือว่าเป็นประเทศที่ค่อนข้างโชคดีนะครับเนื่องจากเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากว่าประเทศไทยของเราเนี่ยเราก็ตั้งอยู่ในบริเวณเขตร้อนชื้นเนาะเราก็สามารถสังเกตได้ว่าโดยเฉพาะจังหวัดพิษณุโลกของเราเนี่ยครับมัน เป็นบริเวณพิษณุโลกของเราเนี่ยโดยส่วนใหญ่หรือว่าประเทศไทยของเราเองครับก็คือว่ามีค่ารังสีรวมของดวงอาทิตย์เนี่ยครับค่อนข้างสูงนะครับโดยปกติเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ เมกะจูลต่อตารางเมตรแล้วก็ ในในแต่ละวันนะครับในในช่วงนี้เราจะพบสูงสุดก็คือในช่วงเมษาหรือพฤษภาและทำให้เกิดการสะสมความร้อนภายในอาคารแต่ว่าถ้าเราพูดถึงในแง่ของการนำเอามาใช้ครับอาจารย์คิดว่ามันก็คือเป็นแหล่งของพลังงานอันนึงนะครับที่จะสามารถที่จะนอกจากจะนอกจากจะนำมาใช้แล้วเนี่ยอาจารย์คิดว่ามันสามารถที่จะลดการใช้พลังงานของเราได้ เรารู้หรือไม่ครับว่าอย่างเช่น การที่ เรา อยู่กับแสงภายในอาคารนานๆนะครับ มันก็จะส่งผลต่อสภาพจิตใจของเราโดยทางอ้อม แต่ถ้าเราได้รับแสงสว่างที่มาจากธรรมชาติแล้วนะครับ ความรู้สึกของเราเนี่ยหรือลักษณะการทำงานของเราเนี่ยก็จะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายต่างๆได้นะครับ แต่สิ่งที่สำคัญนะครับ จากที่มีการศึกษาเนาะอย่างเช่น เอ๊ะพอเราใช้แสงธรรมชาติมาใช้แล้วเนี่ย ความร้อนมันก็ จะเข้ามาด้วย มันไม่ส่งผลต่อ การใช้พลังงานในระบบปรับอากาศหรือจริงๆแล้วหลายๆงานวิจัยครับเขาก็จะมีการศึกษาเนาะอย่างเช่นอาจารย์ยกตัวอย่างอย่างเช่นว่าถ้าเขาใช้ในแนวดิ่งเนี่ยความร้อนมาก็จริงปริมาณแสง มากขึ้น แต่ว่าปริมาณแสงพวกนี้ครับมันก็อาจจะมีผล เราสามารถอาอาจจะมีผลต่อปริมาณความร้อนในอาคารหรือว่าในห้องของเราได้ เขาจึงมีการพัฒนาอย่างเช่น นอกจากแนวตรงแล้วเขาอาจจะใช้ในแนววางในแนวระนาบหรือในแนวแนวนอนนะครับ เพื่อที่จะช่วยลด ความร้อนที่จะเข้าสู่ภายในอาคารของเรานะครับ นอกเหนือจากนั้นเนี่ย เอ๊แสงสว่างที่มาจากท่อนำแสงของเรานะครับ โดยปกติที่อาจารย์ได้มีการศึกษานะครับ ปริมาณความส่องสว่าง ของแสงที่มาจากท่อนำแสงนะครับ ก็สามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้กับอาคารของเราได้ บางที่ในประเทศไทยของเรานะครับ ก็จะเอาไปประยุกต์ใช้อย่างเช่น ในโรงจอดรถ บางที่ก็เอาไปใช้ใน ในอาคารที่อยู่ลึกๆ หรือในบริเวณตำแหน่งที่อยู่ลึกๆที่แสงสว่างจากหน้าต่างส่องไปไม่ถึงนะครับ เพราะเขาต้องการที่จะลดการใช้พลังงานจาก จากหลอดไฟหรือว่าจากระบบการส่องสว่างลงไปได้นะครับ บางคนก็ไปในห้องน้ำที่อยู่ในชั้นใต้ดิน บางคนก็ไปส่องสว่างไปใช้ประโยชน์เนาะในบริเวณทางเดินนะครับ มันก็จะช่วยได้เยอะมากในตอนกลางวันนะครับ แล้วก็สามารถที่จะลดการใช้พลังงานได้ค่อนข้างมากเลยทีเดียวครับ นอกเหนือจากนั้นแล้วนะครับ อาจารย์คิดว่ามันเป็นอะไรที่เราโชคดีมาก นอกนอกเหนือจากการที่เราได้อยู่ในประเทศไทยแล้วเนาะ เรามีศักยภาพด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแสงอาทิตย์ แล้วก็พื้นที่ตั้งเนาะ มันก็ทำให้เราเนี่ยครับไม่ต้องไป ไปพึ่งพาหรือว่าไปใช้เกี่ยวกับระบบแสงสว่าง หรือจากหลอดไฟมากในเวลาตอนกลางวันนะครับทำให้เราสามารถลดการใช้พลังงานในอาคารของเราได้เป็นอย่างดีครับ ส่วนหนึ่งที่อาจารย์จะฝากไว้ก็คือว่าเผื่อใครที่กำลังจะออกแบบบ้าน ใครที่กำลังจะสร้างบ้าน เราก็สามารถที่จะนำแนวทางการประยุกต์ใช้แสงธรรมชาติตรงนี้ครับ และก็อาจจะเอาประยุกต์ในเรื่องของท่อนำแสงมาประยุกต์ใช้งานในอาคารบ้านเรือนของเราได้ครับ และอาจารย์คิดว่าค่าดูแลรักษาของมันก็สามารถใช้ในระยะยาวได้ ห้า ปี สิบ ปีได้นะครับ และก็สามารถช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเราในอนาคตได้อีกด้วยครับ และวันนี้อาจารย์ก็ขอ ลาท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ เพียงเท่านี้ก่อน และถ้ามีโอกาส ต่อไปก็คงได้พบกับเกร็ดสาระความรู้ต่างๆได้นะครับ วันนี้ก็ขอสวัสดีทุกๆท่านครับ ท่านผู้ฟังทุกคนนะครับ สวัสดีครับ